กิโลละ40 บาทนึงเด้อจ้าพี่น้องซื้อแบบเป็นหนังยกหนังมาเลยมื้อนี้พ่อน้อยสิลาบหนังหมูสู่กิน แล้วก็ต้มให้มันสุกจนหนังมันใสพุ่นน่ะจ้ะ
ลาบมัดนี่ละพี่น้องเลย ลาบชุดใหญ่ไปเลย โอ้ย คือหอมมะนาวแต่ว่า หอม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  เออมาแซ่บๆกันเดียวเด้อครับ
ลาบหนังหมู
ทุกคนทุกท่าน
ลาบหนังหมูจ้ะมีแจ่วพริกหนุ่มปลาแดกเฮ็ดให้พ่อ โอเคบ่พ่อ ฝีมือคือย่าไป
แซ่บ แซ่บกว่าพ่อเอ็ดเมื่อกี้
สวัสดีค่ะใครชื่อเด็กหญิงวลีจ๊ะ ตาเอ๋ เล่นคนเดียวไปแล้วนะคะ
<chuckles> อีมาใส่คือเฮ็ดให้ลูกน่ารักแท้ครับ
หนึ่งสองสามยิ้ม หนึ่งสองสามยิ้มสวัสดีค่ะพี่น้อง
<chuckles> เอาคือได้ลมยาแล้วครับ
<laughs> ลูกเล่นม่วนแม่ดมยา
<chuckles>
<laughs> มะลิเล่นคนเดียวเป็นแล้วนะคะทุกคนกินทุกอย่างเลยค่ะต้องเอาไปต้มน้ำร้อนทุกวันเลย
<chuckles> อุ้ยหลาคือซั่นถือมัดผมมัดจุกงามเด้อครับ
<laughs> ผมยาวแล้วค่ะมันโปกหน้าต้องมัดไว้ <laughs> อุ๊ยอุ๊ยยิ้มอุ๊ยมึงเห็นหน้าทะเลนมึงตามมึงอุ๊ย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 
<chuckles>
นี่แน่ น่าชังจังเลย คนชอบ พอแล้ว <laughs> สวัสดีตอนเช้าๆแล้วจ้าพี่น้องตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 5:30จ้าแต่ว่าแจ้งไวๆจ้าพี่น้อง พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นจ้า พาพี่น้องมาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงทางนี้จ้า นี่ ตาสมจิตจัดการเรียบร้อยแล้วจ้าเดินนี้จากที่หญ้ารกๆตอนนี้แปลนแล้วจ้า มีน้ำกำลังอังเด้อจ้าพี่น้องนั้น แมงระงำกำลังมีจ้ะ อันนี้ต้นบักเขือปลูกกับแม่พี่น้องเอ้ยกำลังเป็นดอก สิได้กินบักเขือที่ปลูกเองแล้วจ้ะ เดี๋ยวนำหาพ่อน้อยก่อนบ่รู้ไปทำความสะอาดบ้านอยู่ทางใดจ้ะ ให้พ่อน้อยมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินเช้านี้จ้า สะออนเครือกล้วยสะออนเครือกล้วยพ่อน้อยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้หนังหมูมาจ้าพี่น้องนี่ค่ะหนังหมู กิโลละ40 บาทนึงเด้อจ้าพี่น้องซื้อแบบเป็นหนังยกหนังมาเลยเนาะจ้ะมื้อนี้พ่อน้อยสิลาบหนังหมูสู่กิน แต่ว่าพ่อทำความสะอาดบ้านอยู่พ่อให้ทรายล้างไว้ท่าเดี๋ยวทรายจะล้าง การล้างก็ไม่มีอะไรมาก ล้างกับเกลือจ้ะ ใส่เกลือลงไปเยอะๆเลย ก็ถูค่ะ ล้างขจัดความคาวจ้ะพี่น้อง แต่ว่าหนังหมูเจ้าเนี่ยสะอาดดี นี่เราก็ล้างน้ำเปล่าให้มันสะอาดจ้ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ข้างหม้อกระทะจ้ะพี่น้อง ใส่ตะไคร้ลงไปจ้ะ เดี๋ยวไปเอาใบบักกูดก่อน ใบบักกูดจ้ะ แล้วก็เติมเกลือนิดหน่อยค่ะ เพิ่มความนัวให้หนัง รอน้ำเดือดใส่หนังจ้ะ พี่น้อง อันนี้บ่แม่นต้นกล้วย <laughs> ออกใบเป็นใบผักไทรเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ใบผักไทรหรือมะระขี้นกเด้อจ้ะ พ่อเพิ่นรื้อมาพอดีเพิ่นไปเสียหญ้าอยู่หั้น น่าจะสับเครือมันมั้ง ทรายบ่แน่ใจ นี่จ้ะ พ่อก็เลยเอามาให้ทรายแบบหูดเอาใบเอายอดมันไว้ถ้ากินกับลาบจ้ะ นี่ค่ะ ยอดผักไทรขมๆ อ่ำลำเลยค่ะ สวัสดีค่ะ บ่ทันได้อาบน้ำ <laughs> เอาจั่งใดมาล่ะพ่อ ยอดผักไทรนี่กินสดก็แซ่บ ลวกก็แซ่บเด้อจ้าพี่น้อง อุ๊ยเนี่ย นี่ค่ะ สวยมาก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คนต้มหนัง
บ่แม่นคนสายหนังเด้อพี่น้อง
น้ำเดือดใส่ลงไปเลยจ้ะ แล้วก็ต้มให้มันสุกจนหนังมันใสพู้นล่ะจ้ะ
ก็ต้องใช้ฝาหม้อเนาะ ปิ้นเอา
จ้ะ รอต่อไปค่ะ พ่อน้อย โอ้ คือแปลนไม่ลายแท้
หกไหมลูก
<laughs>
สวัสดีครับพี่น้องทำความสะอาดครับมันหก
เป็นตานั่งกินข้าวดีแท้พ่อ
ตัด พอตัดออกได้ต้นมะขามเราลักไฟนั่นก็ได้ นั่นมันยัน
เดี๋ยวใส่ต้มไก่แล้วบัดนี้
ต้นนาบานเฮาดิ
บ่
ย่ามันใหญ่ขึ้นไปหน้ามันแล้วไปเบียดอยู่กับ สายไฟเพิ่นมันระยะเทศบาลเพิ่นก็เลย
เออ
เอาลงซะก่อนพี่น้อง
<laughs>
เดี๋ยวเขาพอตัดอันแต่งกิ่งแถวนี้จังไรก่อนเด้อน้ำมันนี้
คือเป็นตามานั่งกินข้าวเถอะเนี่ย
คันเอสแปดแล้วมันก็เป็นอันนี้แหละลูก
บ่
ผมนี่ก็มีท่านเด็กกวาดเอ็นนี่อยู่
ว่าสิมาบอกให้พ่อเก็บบักนาวไปใส่ลาบ
เอ็ดเพลอกินลูกมัน
หนังหมู
เอามะนาวบ่เอาครอบพี่เถอะ
จ้ะ ต้นบักหมี่ก็งามขนาด
ว่ามีหน่วยใหญ่ๆอยู่ฝั่งนี้
เอาหน่วยเดียวเด้อ เห็ดปวกบ่ออกบ่พ่อ
มีเห็นป่ะ มีท่านออกลูกจัง จังนั้นมันก็ออกแล้วต้นมะนาวนี่มันออกทุกปีอยู่ เอาหน่วยเดียวบ่
เอามาหน่วยเดียวหน่วยเดียวพอ
พอแล้วเนาะ
ใหญ่มาก
โอ้ลูกสาวต้มหนังหมูทาพี่น้องนี่มันละเปื่อยโพดบ่ลูก
ย่างเปื่อย
โอ้พอดีอยู่แล้วคันเปื่อยโพดนี่หิวเงินหักอยู่
เดี๋ยว โอ้โหถึงมือเด้อ
โอ้คือฮ้อนเถอะล่ะ โอ้โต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  น้องมันนี่ละเอสเลยก็ลูกลาบบ่
ลาบหนังหมู
ลาบหนังหมูพี่น้องเลยนี่นะ
ล้วนๆเน้นๆ
เฮ้ยแต่แซ่บแต่
เพราะว่าเวลาลาบหมูใส่กินแต่หนัง
มันยุบยุบนี่ มีแต่หนังนะครับพี่น้องมีเนื้อติดน้อยเดียวนี่
เราเอาไปพึ่งให้มันเย็นกัน
เย็นพอซอยได้ก่อนพี่น้อง
ผักกับผักแกล้มเฮาจ้าพี่น้อง มะระขี้นก
เบิดเงาเลยพี่น้องอันนั้นไป
มะเขือบักแตง
ทำความสะอาดง่ามมะม่วงหั่นละมันมุ่งง่ามมะม่วงบ้าว่าจงไว้ก็ไม่ได้แล้ว
มีอันนั้นด้วยพ่อ
เล่าเลย
ดอกกระเจียว
เอามาแต่สิเลยลูกนี่
แม่ซื้อมา
ในการ
ของเฮาซะเห็นอยู่ดอกหนึ่งเฒ่า
มันอยู่
ซอยผักกันจ้ะ
หงำโพดบ่ของเฮาคือมีเป็นดอกวะ
จ้ะ ซื้อหัวมันมาจากอันนั้นจ้ะยายนิ้งแฟนเพจ
แต่ว่าต้นมันงามอยู่ได้พี่น้องฮะมีท่านเห็นดอก
แม่นเกิดงามดี
อยู่เตอต้นยางเนี่ยหรือว่ามันมักโล่งแจ้งหรือแนวเลยมีท่านรู้จักครับมองมันอยู่
อันเราปลูกนั้นว่าเราปลูกกลางเดินจังซี่เลยเป็นสวน
บ่
แต่มันก็ถูกแดดอยู่เดะพ่อหรือว่ามันยังบ่ออกก็บ่จัก
ก็มีแน่มีท่านสมบูรณ์พอบ่เพิ่งปลูกปีกว่าละ นี่ผักสีหอมกับผักหอมเปียครับพี่น้องซอยเฮาเดียวกับเบอร์มะนาวน้อยปิดมามีทันได้ซอยนี่มันมะนาวน้อยเด้อมะนาวพันไร้เม็ดครับ หอมแซ่บคือเก่า เสริมหอมแซ่บๆถ้ามาแซ่บน้ำเดียวเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านครับ
เส้นเล็กๆนะ
คือเฮาจะเอ็ด
แหนม
แหนมนี่บ่
จ้ะ
ได้ตัว โอ้โห
ฮ้อน
ประมาณนี้เนาะ มีถนัดคือมือพี่น้องเอ้ย เพื่อเอาเติงบ่
พ่อเฮาสิลาบมื้อนี้เลยบ่
ฮะเอามานี่เลยนะด้วย กับข้าวเช้าฮ้อนๆนี่
กินเบิดอยู่บ่
มีเม็ดเฮากะเอาโคไว้อุ่นไว้
จงไว้ตอนเที่ยง
ลาบมัดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ลาบชุดใหญ่ไปเลย ชุดใหญ่ไฟกระพริบ
พี่น้องเอ้ย
โชค
ยายบางเฮ็ดโคกแตก
โชคโชค
หน่วยใหม่เลยเด้อพี่น้อง
รอบก่อนสะกระเบือ รอบนี้ โคกน้อยผู้ชีพประจำเรียบร้อย
อย่าเว้าอย่าเว้า
โคกที่มาตั้งแต่
พ่อน้อยพ่อน้อย อย่าเว้า
พ่อน้อยซอยเดิม
อย่าเว้าเลี้ยงสากเดี๋ยวอายสิให้
โอ้ย
ไอ้ที่เราอยู่ที่แม่เฮ็ดสาดหัก
ไอ้ก็ให้โรเดอร์ทีละยุทธเลย ปางก็จัดการฮักครึ่ง
มันหลุดมือมันหลุดมือ
หาปรุงบัดนี้เฮา
ลูดมือวันนี้ เด้อพี่น้องบัดนี้ลาบหมู ลาบหนังหมู
โอ๊ย ปั่นแก้ม
เวลาปักมีดลงไปมันดัน พดพด
คงจะอร่อย
นี่พี่น้อง เป็นของเสริมเล็กๆน้อยๆ
เอาผงชูรสนำลงไปก่อน
ผงชูรสนี่
หลักการทำกับข้าวนะคะ เพื่อไม่ให้ลืมใส่ผงชูรสไปก่อน
อันนี้มันประมาณกิโล นิดๆก็เสิร์ฟประมาณจากซ้อนเครื่องๆก็ได้ดอกพี่น้อง
ตอนน้อยๆหนึ่งดอกพี่น้องเลย
ผงชูรส มันจังแซ่บแท้ถ้ามันถึง ขั้นเครื่องปรุงไม่ถึงก็เฮียแซ่บ
สิได้ขัวต่อขัวไว้อยู่
เกลือค่ะ
เกลือเฮาคือเม็ดแหลบกว่าเก่าลูก
อัน แม่ย่าซื้อมาให้
เพื่อแม่ตู่ ก็สไตล์เก่านั่นล่ะอย่าว่า
ก็โอเคอยู่เด้เค็มคือเก่าเลยพ่อ ข้าวคั่ว
พ่อบ่ล่ะเฒ่า
หมดบักพริกความเลยพ่อนะ
ตามหมด
นั่นล่ะ
เสิร์ฟลงไปยาย
หันก็ว่าจามว่าพริก
บ่ ทาเจียวโคพี่น้องยายายปานกะทิคือเจียวเปิด นี่บาด
โอ้เป็นตาเผ็ดแท้
สำนี้บ่ลูกยานเพชรบ่
อย่าไปเข้าเด้อลูกยังเป็นกระเพาะอยู่
อ่ะสำนี้ละ สำนี้มีเพชรย้อนพอดีแซ่บครบแล้วได้น้องเครื่องปรุง
เหลือน้ำปลาก็บักนาวคันพอสิใส่
โอ้ยน้ำปลามีทันเซอร์ดอกลูก
น้ำบักนาวมา ปั่นแก้มเด้พี่น้องเออ เสืออีเสืออี เอาเปรี้ยวๆ
เอาเปรี้ยวๆบ่
แม่นบ่ลูกหมูเปรี้ยวหลายมันมีคักกระดอได้
นั่นล่ะ แหน่ บ่ต้องการขมคือเนื้อก็แล้วกันล่ะ
บ่ ถ้ามีพอยังเสืออีกเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
แซ่บแท้
คือหอมมะนาวแท้วะ ถ้าล่นเฮือเครื่องปรุงมันเฮาก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย แล้วยังละเสิร์ฟผักเสิร์ฟหอม ไปมาได้เสิร์ฟเบิดพี่น้องมะนาวซิมเบิ่ง
ได้ที่ไปพอ ภาษาไป
ท่านปัดเด้อซั่นนะบาดเรียบร้อยแล้ว
นี่ล่ะของพาแซ่บนะ
ลูกโดดเสิร์ฟทีหลังเนาะ หอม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  หอมเครื่องปรุงพี่น้องเลย มาจานนี้ก็บานนี่
อร่อยแล้วบ่พ่อ
โอ้โอ้พี่น้องเลยลาบหมูลาบหมู มาแซ่บๆเดี๋ยวเด้อครับ
ลาบหนังหมู
FC ทุกคนทุกท่านโอ้เบอร์มะนาวไปเมียนโทบเลยโอ้แน่นอนเลยวะ
โอ้ ยพ่อ คนแนวเลย
คันเฮาเฮ็ดเฮาเว้า
ผักหอมคือไปโทอยู่ส่วนเบอร์มะนาวมันเปรี้ยวเดียว
อ่านสาเหตุจมนะ
แม่นเว้าเลย
มีเป็นเบอร์นี่พออยู่
เออ ผู้ใดสิเว้าให้เจ้าของเนาะ
เป็นสูตรของพ่อ นั่นนะโอ้เต็มพอล้อ
ที่เด็ดของมาพอ ที่เด็ดที่เด็ด
โอเคทีเด็ดก็ได้พี่น้อง
ผู้เฒ่าเด้อ
ลูกโดดเลยลงไปมาค่ะมาแซ่บๆนำกัน
เอาไปเรียบร้อย
ข้าวของเฮาในมื้อนี้ มีลาบหนังหมูจ้ะมีแจ่วพริกหนุ่มปลาแดกเฮ็ดให้พ่อ มีผักเต็มถาดจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อ
เอาเนี่ยไปหา
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้าค่ะ
สิเข้าไปหาลูก มาเด้อครับพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีซ้อนมีครบเดียวบอกโอ้ยนี่ครบอยู่
โอ้จะผลือมาลงตรงเตง
เอา ลูกถือกล้องก่อนเด้อ
พ่อใหญ่นี่ก็ได้
เออหิวกิน
แล้วตำเอ้ย <laughs> มาลีเอ้ย
ดีเด้อเนี่ยออกมาแล้วกำลังเบิ่งกล่อง
บอก
มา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 
กำลังลงมา
แต่แสบเถอะ
มานั่งเป็น
เจลิ
กำลังใจ โอ้ ผู้ใดขาดไขมัน
อันนี้ว่ามันไขมันได้แม่คอลลาเจนคอลลาเจนกินแล้วหน้าสิเด้ง
โอ้ มันมื้นตัวนี้ไหม
บ่
แม่นหน้าไม่เหี่ยว
มันก็อ้วนเนาะมันก็บ่เหี่ยวแล้วนะ
เป็นไดพอ
ผักใส่พี่น้องผักใส่
มันมีหมากมันนำเด้ออยู่ไสบุ
มีน้อยๆ
น้อยๆเนี่ย
แซ่บ
เอาเปาะหน่อย ที่จมๆจังหน่อยเนาะ
ส้มๆเผ็ดๆเปรี้ยวๆ
แตงกวาน้อยก็น้อยพอดีพอดี เออ
ปั่นไว้แล้วก็เอา
มาแล้วบ่เจลี่
กรอบกรอบ
เจลี่ขาใหญ่
เกลีสมงัว เพราะมันเกลีเขียงหมูเด่น
ผู้ใดอยากกินส้มงัวก็สั่งเด้อจ้าพี่น้องลืม ขายส้มงัวเหรอเด้อ
เขาก็บอกมาอันนั้นแก่เบิ่งอันเมื่อวาน
น้องท่านได้หอนยามเนาะ
เอาปะ
มันใช่มาก
<laughs> พอหน่อยแล้วบอกว่าได นั่น นอนทับบ่
ส้มวัวค่ะ
ครับ พี่น้องส้มโง่เด้อครับ พี่น้องผู้เลิศสนใจจะได้ส้มโง่ไปอยู่ไปกินครับ
พี่น้องพี่น้อง มา
แพ็คหนึ่ง 5ห่อครับ
เร็วเร็ว มาเร็วเร็วหุ่นน่ะหุ่นน่ะหัวจันจันเหรอเด้อค่ะ
แพ็คละ 150 บาทครับพี่น้องนี่
จ้า
มาเลยมาเลยมาเลย
ห่อใหญ่เด้อจ้า
เดี๋ยวเราแกะออกมาเบิ่งกัน
เอาส้มวัวค่ะส้มวัว
ห่อพอดีงามนี่แหละครับพี่น้อง
เจลี่
สวัสดีค่ะก่อนลูก
เจลี่สวัสดีค่ะ
สวัสดี
เอาตาม
ต้อนน้ำตา
ค่ะ
มากินค่ะ
ทอดน้ำตาเนาะ
สวัสดีค่ะ
อ้าวเร็ว อยากกินสมงัวบ่ลูก
อีล่ากินไม่เห็นได้
อาทุจ้า
จ้า โอ้จ้า
อาจา
ตาแห่งนี้เล็บ
แอดมินตั้ม
เอาใช้จานหน่อยก็ได้เถอะ
แอดมินตั้มยังไม่อาบน้ำหรือเปล่า
ใส่กับว่าอาบน้ำคือกันนะครับ <laughs> สวัสดีครับ
มากินข้าวมากินข้าวก่อน
ใส่กินก่อนเลยครับ
ใส่เลยละพองามบ่
นี่เด้พี่น้อง้
เว ยแดงจะวอยบ่ได้ใส่ดินประซิวเด้อพี่น้องเด้อ
สีสัน แต่ว่ามีท่านฮอด
สีของเนื้อโดยตรง
เหมือนนะคะฮะ
24บัดเลยเด้อพี่น้องตอนเทงละฮอด24 ชั่วโมงอันนี้เอ็ดมือเทงหวานนี่ครับ
กินพอซิมบ้าง
แต่ว่ามันก็อดไม่ได้ขอเอาสัก
สักช็อต
คำ
เหลือ
อันนั้น
เบอร์ตอง
เยอะใบตอง
เกลิ เกลิส้มวัว
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอยากสมงัวแล้วอู้
เอาเดี๋ยวได้บ่ที่นี่ออกลายเดี๋ยวได้บ่ที่นี่
อู้ ให้พ่อมาเอาลีก่อนให้ยายกินข้าวก่อนค่ะ
เอาลูกโดด
ออกลายเดี๋ยวได้หิวที่ไหนบุ
แซ่บๆเด้อสมงวน
นั่นเบิ่งแต่หน่อยมันจะเล็ดตัวจะได้ไปลูกไปไป
<laughs> เป็นไดพอ ฝีมือใดบ่
ลายเยอะบ่ลูกบ่
ต้มไป
ส้มกำลังแซ่บพอดีได้ลูก
นี่ลูกค้าได้รับมานี่เป็นไดเนาะ
แซ่บ
ด้วยการแน่น ส้มหอม แซ่บ สุดยอดพี่น้องมาเด้อครับทุกคนทุกท่าน
อ่ะต่อลาบหมู สมว่ากับผู้แนวพี่น้องที่เบิ่งทาง YouTube ด้วยจ้ะโทรมาเบอร์ 0654904232 จ้ะ เผื่อสั่งซื้อเนาะเพราะว่าใน YouTube มันแชทหากันบ่ได้แต่ว่าสั่งทางเพจก็พิมพ์คำว่าสนใจก็ได้จ้ะหรือว่าทักแชทหาแอดมินก็ได้
บ่กินบ้านน่ะ เอามาให้เราสอง
แต่ว่าให้เรากินหยังนะ
เรากินแล้วบ่
ถ้าเป็นหลวงพ่อก็บ่ได้เลยอีพ่อนะกินบ่ครบ แม่ออกน้อยใจ
อุตส่าห์ปิด
มีค่าไปโบสเลย
<laughs> โว้ย
บวชอิหยังบวช
ไปบวชบ่ได้เบิ่ง YouTube เด้อ
ให้เบิ่ง
อันนี้แจ่วมกแล้วยังมาตำเด้อพี่น้องตำเสื้อตอนประเดะกับสูรสกับพ่อแซ่บ
โอเคบ่พ่อ ฝีมือคือย่าไป
แซ่บ แซ่บกว่าพ่อเอ็ดมันนั่นอีก
<laughs> แน่ เขาเรียกว่าผงชูรสถึง <laughs>
ใส่ผงชูรสหน่อย ตัวเองใส่ผงชูรสหน่อยละมั้ง
เอา เดี๋ยวหยังคำนี่สมมัว
นี่แล้ว
<laughs> มันใหญ่อยู่เด้อจ้าพี่น้อง
อยู่ในนี้แซ่บกว่าหมู่คือตัวนี้แหละพี่น้อง
ใบตองนี่บ่เกิน3ชั้นโดยปกติก็ใส่2ชั้นจ้ะ
เราบ่ได้ใส่ใบตองหลาย สองชั้นเป็นส่วนหลาย
คันตองแตกจั่งได้ใส่ 3
สีสันครับพี่น้อง
เขาก็ติดมือเด้อ
เอาแล้วคนเฮ็ดเวียกเนาะ
แซ่บดีเลยยายลองมึง มันมีความหอมความแซ่บหอมกระเทียม หอมเบอร์ตองสุดยอดเลย
เราเป็นคนเฮ็ดก็ให้เราได้กินนำนั่นน่ะ
ครับก็ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อครับมื้อนี้ ลาบหนังหมูแล้วก็ หมกมันมาคิดตำเสิร์ฟประเดะตอนแน่แล้วก็ส้มโง่แน่โอ้มีแต่แนวแซ่บๆขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
มาเด้อครับทุกคนมาแซ่บๆนำกันเด้อครับ
เจลิ
<laughs>
เจลิมาเร็ว
มาแม่ป้อนอีลาวันนี้โอ้ยว่าแห้งละเยอะน้ำตาน้อย
มากินข้าวนำกันเร็วๆ